สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่มอเตอร์โมทชช่องที่จะพาคุณไปสัมผัสกับยานยนต์รุ่นใหม่ใหม่เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและนวัตรกรรมที่กำลังเปล่งแปรงโลกวันนี้เราจะพาไปพบกับเครื่องจากรกลการเกษตรที่ถือเป็นตำนานของแทนและยังคงพัฒนายอย่างไม่หยุดยัง้งตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ขนาที่สว่างและชัดให้การทางานในเวลากลางคืนลอดภัยและสะดวกยิง่งตัวทําของแตตอร์งมความแมแต่เสรงความทสมัยดยเส้นสายที่เฉียบคมและลงตัวดานขาของการออกแบบที่เน้ความสุควสร้างแข็งแงแความสยามลขนาดใหญ่ของจอเาซีรีสถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทุกภาพพืทีไม่ว่าจะเป็นดินนุ่มพื้นที่ครุขบหรือแมนะ้แต่นาแบบน้ำาุาามรอหล่อมีการจดกอบที่มั่น กาเสรหายต่มพือการเกษตร ให้การทำงานในภาคสนามมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้านความประหยัดเชื้อเพลิงจอรเดีย 8R Series 2026มาพร้อมกับระบบจัดก,การพลังงานอัจฉริยะทำให้ใช้เชื้อเพลิงน้อยลงแต่ยังคงสมรรถนะสูงสุดลดทั้งต้นทุนและผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมตอบโจทย์เกษตรกรยุคใหม่ที่ต้องการทั้งความคุ้มค่าและความยั่งยืนนวัตกรรมสำคัญที่มาพร้อมกับรุ่นนี้คือเทคโนโลยีการเกษตรแบบแม่นยำหรือ Precision Agriculture ซึ่งช่วยให้เกษตรกรสามารถควบคุมการทำงานได้อย่างละเอียด การกำหนดเส้นทางทำงานอัตโนมัติการตรวจสอบสภาพพื้นที่ด้วยเซ็นเซอร์การใส่ปุ๋ยและสารเคมีในปริมาณที่พอเหมาะตามความต้องการของพืชดั่งือสิ่งเหล่านี้ช่วยเพิ่มประสิตแลการใช้ทรัพยากรเดนจำเป็นและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างชัดเจนระบบความปลอดภัยก็ได้รับการพัฒนาพร้อมโดยสารติดตั้งล้องรอบคันแบบ360องศาช่วยให้ผู้ขับ